ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภหลังจากดาวเสาร์ย้ายจะเป็นอย่างไร มาดูกันสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับการเปลี่ยนแปลงของดาวเสาร์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาของวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมเป็นต้นไปนับว่าอยู่ในจุดที่ดีมากๆที่ชาวราศีพฤษภนั้นจะมีเกณฑ์การขยับขยายเติบโตขึ้นความกดดันในเรื่องการงานของคุณจะมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นแล้วนั่นเองเพราะเปรียบเสมือนกับก่อนหน้านี้ครับดาวเสาร์ซึ่งเป็นความหมายของความโทษทุกข์โคจรเข้าไปสู่ในเรือนกัมมะหรือเรือนการงานของชาวราศีพฤษภเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นอิทธิพลของดาวเสาร์ที่เข้าไปเบียดเบียนเรื่องการงานหรือธุรกิจของคุณนั้นมันจะกดให้ชาวราศีพฤษภนั้นอาจจะทำอะไรเกี่ยวกับธุรกิจการงานค่อนข้างยากลำบากหรือต้องเหนื่อยก่อนฝ่าฟันก่อนอยู่เยอะเลยทีเดียวล่ะครับแต่พอหลังจากวันที่สิบเก้าเป็นต้นไปก็เปรียบเสมือนกับพลังงานของดาวเสาร์นั้นได้หลุดไปแล้วจากชีวิตของคุณนั่นเองฉะนั้นการที่ดาวเสาร์หลุดออกไปแล้วจากชีวิตของคุณนั้นมันก็จะส่งผลลัพธ์ที่ดีๆเกิดขึ้นให้แก่ชาวราศีพฤษภจะหยิบจับหรือทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่หลังจากนี้หรือการงานของใครที่คาดหวังความสำเร็จหลังจากวันที่สิบเก้าเป็นต้นไปก็นับว่าคุณก็จะมีโอกาสที่ดีเกิดขึ้นและก็จะมีเกณฑ์การเติบโตขึ้นเกี่ยวกับธุรกิจและก็การงานของคุณนั่นเองและการที่ดาวเสาร์ย้ายโคจรเข้าไปสู่ในภพเรือนของลาภะเรื่องของโชคลาภมันก็จะส่งผลลัพธ์ที่ดีให้แก่ชาวราศีพฤษภอย่างมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำเพราะเปรียบเสมือนกับการที่เรียกว่าภพสุภะภพความสำเร็จโคจรก็ไปสู่ในเรือนของลาภะเรือนของโชคลาภมันก็จะส่งผลลัพธ์ทำให้แก่ชาวราศีพฤษภนั้นจะหยิบจับหรือทำอะไรก็จะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือเกณฑ์การที่คุณจะได้โชคได้ลาภที่ดีเกิดขึ้นได้ง่ายเกิดขึ้นเกี่ยวกับความสำเร็จนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ถือว่าชาวราศีพฤษภกับการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายของดาวเสาร์ในครั้งนี้คุณจะดีขึ้นในหลายๆอย่างเลยทีเดียวก็ว่าได้นั่นเอง